ตอนนี้ห้องอาหารของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราหายไปประมาณเอ่อสิบกว่าวันได้ ซึ่งมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานมาก แล้วก็ไม่ได้เล่นเลย กูเนี่ยไม่ได้เล่นเลย อ่ะ เดี๋ยวแล้ว แล้วสร้างอะไรต่อ เป็นอันนี้ ดอประตู ประตูหนีบก็จะเจ็บ โอเค โถส้วมนั่งได้ แล้วห้องไหนต่อวะ ห้องนี้ห้องนี้มา อ่า สร้างอย่างรวดเร็ว เอ่อ มันคือห้องอะไรอะ ดูไม่ออก ปึ๊บ ปั๊บ นี่ห้องนั่งเล่นหรือเปล่าอันนี้ เหมือนจะเป็นตรงกลางๆของบ้านเลยนะ อันนี้ไป โอเค อันนี้ อ่า แล้วก็เรามาสร้างตรงนี้ต่อ นี่ไปครับ อ๋อมีตู้ล็อกเกอร์ด้วย แล้วก็ดัมเบลยกได้ไหม ยกไม่ได้นะ มีไว้ทำไมเนี่ย มีเล่นไม่ได้ อ่านู่นไป โอ้โห ห้องอะไรเนี่ย ห้องใหญ่มากๆเลยนะ อันนี้ กำแพงมา โอ้โห เหมือนเป็นโรงยิมเลย ว้าว อ๋อ มันเป็นสนาม เออ น่าจะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ไป อ่ะ สนามบาสแน่นอนอย่างนี้ โอเค เงินกูหมด ฟาร์มอย่างนาน วิ่งไม่ถึงสามนาทีหมดแล้ว แล้วมันไปสะท้อนกับอะไรกระจก อืม สะท้อนก็ อ้าว มีเปลี่ยนด้วย มีเปลี่ยนภาพสะท้อนในกระจกด้วยนะ แล้วก็จะไปนู่นทางขวา อ่า ทางซ้ายนี่หว่า โทษ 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 ผิด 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 สองแสนกว่าบาท โอ้โห กูกดได้สองปุ่มกูก็หมดแล้ว ไปกดปุ่มข้างบนกันน่าจะถูกหน่อยนะ อ่า นี่ หน้าต่างไป อ่า แล้วเราก็จะตรงนี้ นี่หลังคามาอย่างนี้ อันนี้หลังคาแน่นอน แสงไฟ สองหมื่นกว่า โอเค พอได้อยู่นะ พื้นออกไปด้านโน้นนู่น โอ้ อันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย เหมือนจะสีออกโทนชมพูชมพูหน่อย หรือเป็นเพราะมันมีแสงไฟ อ๋อ เป็นห้อง ห้องนอน น่าจะใช่นะ หลังคามา แล้วก็แสงไฟ โอเค เรียบร้อย นี่เราเป็นคนใช่ไหมเนี่ย ไม่มีเงาในกระจกอะ ยังเป็นคนอยู่ใช่ไหม อุ๊ย เดินทะลุได้ นี่ ไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้ให้กดนั่ง เราสามารถนั่งทะลุได้ไหม โอเค กูว่ากูไม่ใช่คนแล้วแหละ อือหือ กูทะลุออกมาได้ แต่กูทะลุกลับไม่ได้ อ่ะ ไป ทีวี สามพันเก้า ไม่พอรอก่อนนะจ๊ะ ทีวีจ๋า ให้ประตูก่อนก็ได้มา โอ้ ประตูใหญ่ จะดีใจอะไรวะ เคยเห็นแล้วไม่ใช่เหรอ อ่า โต๊ะ มีตติ้ง อ่า นี่แสงไฟ ห้องทำงานนี่เอง ไหนๆก็มาแล้ว มาทางนี้เลยก็ได้ ไปครับ แชร์มาเก้าอี้ โอ้โห โคมไฟโคตรใหญ่ ครอบหัวคนได้ทั้งหัวเลยนะ อ่า นี่ เล่นได้ไหมเปียโน เล่นไม่ได้นะครับ เขามีให้แต่เขาไม่ให้เราเล่นน่ะ โอเค นี่พื้นไปข้างนอก อันนี้พอมีตังค์อยู่โอเคมา อันนี้หมดแล้วเงิน เมื่อกี้เราสร้างถึงตรงไหนนะ ลืม อ่ะนี่ไงห้องนี้เจอพอดีเลย โอ้โห อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น อ่ะ ไป เออ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ เป็น เป็นอะไร ไม่รู้ครับ อ่า น่าจะเป็นอ่าง อ่างอาบน้ำ โอเค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ อ่า แล้วตรงนี้ โต๊ะอีกตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ แล้วก็เป็นโต๊ะ แล้วก็โต๊ะอีกแล้ว โอ้โห โต๊ะจะเยอะไปไหนในบ้านหรืออะไร อือหือ โอเค แล้วก็ประตูตรงนี้ นี่ประตูทางขึ้น ไปตรงนี้ งั้นนี้เดี๋ยวห้องนี้เสร็จก่อน มันจะได้เรียบร้อยไปเป็นโซนๆไปนะ ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จสักที่เลย โอเค ห้องนอน มา อ่า นี่ แล้วก็อันนี้ แล้วนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นออกมาข้างนอกได้ นึกว่าอะไร เขาเรียกว่าริมระเบียงนี่เอง โอเค ต้นไม้มา ประตูมา โอเค ห้องนี้เรียบร้อย เราจะไปต่อที่ตรงนู้นกัน อ่า นี่ ไปดอประตู ไป โอเค นี่ ปึ๊บ ปั๊บ สร้างอย่างรวดเร็ว นี่ที่กั้น อันนี้มา โต๊ะ เก้าอี้ ปึ๊บ เริ่มแพงแล้วตอนนี้ กระจก กระจกบ้านนี้ไม่เคยสะท้อนเงาให้กูเลย ไม่เคยเห็นเงาตัวเองเลยนะ ส่องกระจกเพิ่มความหล่อไม่ได้นะเนี่ย อือหือ ยังมั่นใจว่าตัวเองหล่ออีกเหรอ โต๊ะมา อันนี้ อ่า ตรงนี้ก็พออยู่กำแพง อันนี้หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูตังก่อน ปุ๊บปั๊บ กระโดดไป อือหือ เขามีที่กั้นไว้ทำไมก็ไม่รู้กูกระโดดข้ามได้ ได้มาอีก โห สามแสนกว่าบาท ไม่พอแน่ๆ อ้าว อ้าว เดิน เดินชนกำแพงทำไม เนี่ย โอ้โห ไฟแสนกว่า แพงโคตร โอเคปะ อันนี้หกหมื่นพอไหม พออยู่ เรียบร้อย เราสามารถนั่ง อ๋อ น่าจะเป็นการนั่งทะลุกำแพงไปฝั่งนู้นนะ เอ้ย เดี๋ยวเรามาสร้างห้องนี้กันต่อ เออ เริ่มจากหน้าต่าง แล้วก็หน้าต่าง แล้วก็อะไรอ่ะ โอเค โอเคไป โอเค แสงไฟมาจากไหนวะ อ๋อ ตรงนี้นี่เองนะครับ อือหือ เรียกได้ว่าเป็นห้อง ห้องอะไรวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ห้องนอนนี่เอง โอ้โห แล้วเปิดแสงไฟขนาดนั้นจะนอนหลับไหมในคืนเนี้ย ไปโอเคอันนี้ นี่มา ตู้อะไรอ่ะ เออเหมือนจะเป็น ตู้อะไรวะ ดูไม่รู้เรื่อง โอเคทีวีมา แปดหมื่นกว่าพออยู่ และสำหรับห้องนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เย้ อันนี้เดี๋ยวมาสร้างตรงนี้ ห้องนี้เป็นห้องที่ติดกับ เอ่อ สนามบาส เออ นี่โอเคไป ปุ๊บไปอย่างรวดเร็ว แล้วว่องไวต้นไม้มาครับ สองต้นถ้วน ทีวีมา อ่า ทำไมทีวีไปไว้ตรงนั้นวะ มันดูได้เหรอ โอเค แสงไฟ โอ้โห สองแสนกว่า เรียบร้อยไปอีกห้องนึง นี่แล้วห้องนี้เราสามารถทำงานไปด้วยดูเขาเล่นไปได้ด้วยนะ แต่มันน่าสงสัยหรือเปล่าว่าการที่เรามีเพนท์เฮาส์ขนาดนี้เราจะสร้าง สนามบาสไว้แสดงว่าน่าจะเป็นคนที่ชอบเล่นบาสนะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ไป โอเค นี่ หูย เป็นในเบาะนิ่มๆหรือเปล่า ไม่ให้กระแทกได้ โอเค อ่า ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเหลืออีกนิดเดียวนะ ขณะนี้เรากำลังจะเดินไปที่จุดที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะต้องสร้างในเพนท์เฮาส์หลังนี้นะ ซึ่งเรามีเงินทั้งหมดด้วยกัน สองจุดหก เอ็ม ถ้วนกันเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วก็หลังคาตรงนี้ อ่า นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยสำหรับเพนท์เฮาส์ โอเค อะไรเนี่ย เซลล์ทำไมไม่ขาย เก็บไว้ เก็บไว้ดูเล่นก่อน อ่า เรียบร้อยสักทีนะครับ หลังจากดองมาเป็นเวลาทั้งหมด เออ สิบกว่าวันได้ ซึ่งคิดว่าน่าจะลืมกันไปหมดแล้ว ผมก็ลืมไปหมดแล้วนะ เออ ลืมไปหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ทุกคน ไปละ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าชาติหน้าปีหน้าไม่รู้เหมือนกัน โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ